ครับ
ขอบคุณครับพี่สมเจตครับแต่ผมคิดว่าผม ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเลยนะครับข้อสรุปหน้าสุดท้ายตั้งแต่หน้า 83
ท่านก็มัวแต่อารัมภบทแล้ว ไม่ลงรายละเอียดมันเวลามันหมดแล้วท่านต้องเห็นใจคนอื่นด้วยนะครับ เอาสรุปเลยท่านวิวัฒน์
ครับขอบคุณครับท่านประธาน ก็นี่ไงฮะผมถึงบอกว่าผมก็เอาเฉพาะประเด็นที่แตะแล้วก็เดี๋ยวให้ไปอ่านกันเองแล้วกันครับท่าน นะครับผมก็จะไม่อ่านให้ฟังนะครับแต่ว่ารายละเอียดที่ท่านพูดบอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ท่านศึกษามาเนี่ยเกี่ยวทุกอย่างเพราะผมเอามาจากที่ ข้อสรุปหนังสือเล่มนี้ทั้งนั้นเลยหรือท่านปฏิเสธว่าเล่มนี้ไม่ใช่เล่มที่ท่านทำมา ถ้าทำมาเนี่ยอยู่ในนี้ทั้งนั้นแหละครับท่านครับ ผมก็มีสิทธิ์ที่จะมา พิจารณาให้ประชาชนเห็นว่าหรือว่าทุกคนเห็นว่ามันเกี่ยวข้องยังไงฮะท่านครับ ก็ขออนุญาตสั้นๆแล้วกันครับท่านครับไม่เดี๋ยวมันจะไม่จบว่าท่านครับขออนุญาตครับท่านเอาสั้นๆ อันนี้ไปถึงหนังสือท่านของท่านอนันตชัยนิดนึงท่านอนันตชัยสั่งให้สอบประธานเลยครับ
อนันตพร ท่านพลเอกอนันตพรไม่ใช่อนันตชัย
<laughs> ขอประธานครับท่านอนันตพรผมกราบขอโทษท่านด้วยครับท่านครับ